โอ้แย่แล้วครับทุกคน ทางนี้เริ่มแย่แล้วครับ <laughs> โอ้ป๋า ป๋าตุงนั่นเองครับ งานนี้ เลือกเหลี่ยมเลือกลายเอาเองนะครับผม โอ้ เหลี่ยมใครดีก็รอดไปครับ เหลี่ยมไม่ดีก็ จมครับ
ถอยมาเทตรงนี้แหละ เวลารถจมอ่ะลงมาดูหน่อย ว่ามันจมว่าอะไร
<laughs> เออลงมาดูหน่อยที่หลังอ่ะ <laughs> โดนตะตุงด่าอีกแล้วนี่ เออไป
ขึ้นยังไงเราต้องมาศึกษามันเข้าใจไหม
อืม
เราไม่ดีแล้ว ลงมาดูหน่อย
<laughs> เข้าใจไหม ลงมาดูหน่อย
จมยังไงวะจะเอาขึ้นยังไงวะลงดูแล้วเนาะ
เออ
จะได้มีประสบการณ์ อ่าลองดู ดูแต่บนรถ
<laughs> บนอีกแล้วตะตุงนี่โอ้ รถจมไม่ได้เลยเอายก เอา
ไปไป
ล้อตรงๆว่ะ เออไปจะได้มีประสบการณ์เข้าใจไหม <laughs> โดนตะตุงบนแต่เช้าเลยนะนี่ อ๋อ ว้ากี่เที่ยวแล้วนะ
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้วว้า
เที่ยวแล้วรอบ
ว้า กำเลยนะนี่ ไป อย่าอย่าให้ตะตุงต้องบ่นเยอะวะ <laughs> โอ้ตายตายแล้ว ตะตุงบ่นครับ
หลับสบายแล้วคืนนี้
ฮะ
นอนหลับสบายแล้วคืนนี้
นอนหลับสบายแล้วใช่ไหม โดนด่านี่นอนหลับสบายเลย เออเอาไป ดันก่อนดันก่อนนั่งไหนไปได้นั่น ดูรอยรถเกี่ยวอะ รอยยางใหญ่เนาะ แต่นี่นาหล่มนะครับผม
โอ้ ชอบเลย ครับเอามาพูดไปนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยว นัด แตกเลยเนาะดินแตก
ครับ มันน่วม <laughs> ป๋าจะมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยครับฮะ ได้ป๋าคันเลี่ยมดีกะจัดเลย เออแล้วแต่ความสามารถครับ เอารถไถออก เออนี่เหลี่ยมดีจะเป็นประมาณนี้ครับเอา ไปเลยป๋า เอิบเบิบนี่ แล้วไปพูดเลยป๋าทางพูดทางพูด บึ๊บมองงานอีกละโอ้ โอ้ ใครเหลี่ยมจัด ก็รอดไปครับ ผมนาครับ <laughs> ส่งดันไม่ทันแล้ว เออเอาไปดัน <laughs> อ่ะไปไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ